วันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดู Bitcoin Cycle นะฮะทั้ง 4-5 รอบก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็เปรียบเทียบกับรอบนี้ว่าเราถึงจุด peak แล้วหรือยัง หรือว่ายังมี room หรือว่ายังมีช่องให้ไปต่อได้หรือเปล่า เหลือ bull run อีกกี่วันนะฮะก็หวังว่าข้อมูลสถิติย้อนหลังน่าจะเป็นประโยชน์กันนะครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นข้อมูลในอดีตไม่ได้ส่งผลถึงอนาคตเนาะเป็นในเรื่องของข้อมูลเชิงความรู้เชิงสถิติเท่านั้นการตัดสินใจอะไรต้องตัดสินใจเองนะครับนะโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ Bitcoin Market Cycle Bottom กันก่อนนะครับ หรือว่าผลตอบแทนของ Bitcoin ที่นับจากหลุมในแต่ละรอบนะครับ ก็คือ 5 รอบแล้วนะเมื่อตอนนี้เราอยู่ใน Cycle ที่ 5 แล้วนะครับ ซึ่งก็วัดหลุมตั้งแต่ในช่วงแบบปี 2010 นะครับ หลุม 2010 หลุม 2011 หลุม 2015 หลุม 2018 แล้วก็หลุม 2022 ที่เราผ่านกันมานั่นแหละนะครับ ซึ่งแต่ละรอบ Bitcoin pump เป็นหลัก 100x เนี่ย ก็มีหลุมเสมอๆนะครับ หรือว่ามันพัมหลังจากพังนั่นแหละนะครับนะตอนที่คนออกจากตลาดเราก็ค่อยพัมนะครับ ซึ่งตลาดก็เป็นแบบนี้มา 5 ครั้งแล้วนะครับ หรือว่าตอนนี้เราอยู่ใน Market Cycle ที่ 5 นะเพื่อนๆ ซึ่งถ้าเราดูนะครับนะในรอบที่1เนี่ยนะครับตอนปี 2011 เนี่ยขึ้นมาแล้วราวๆแบบโอ้โหเพื่อนๆ300 กว่า x นะ 400x นะเพื่อนๆถ้าเราดูสีฟ้าๆตรงนี้นะอันนี้คือรอบที่ 1 เอาออกไปก่อนนะครับ รอบที่2เนี่ยก็คือสีส้มๆตรงนี้นะ 400x เหมือนกันนะครับ รอบที่ 2 ตอนปี 2013 นะครับออกไปนะครับ รอบที่ 3 ตอนปี 2016 นะครับ หลายคนน่าจะทันรอบนี้เนาะ 2016 เนี่ยก็ขึ้นมาแล้วราวๆสักเติร์ด 100x ฮะยุค ICO นะครับเอาออกไปนะครับ รอบที่ 4 ก็คือขึ้นมาราวๆสัก 20x นะเพื่อนจากหลุมนะหลุมโควิดนะหลุมโควิดก็คือช่วงที่เกิดโควิดลงไป 4-5 พันนั่นแหละ แล้วขึ้นมา 60,000 นะครับนะขึ้นมา 20x นะแรงมากๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในรอบที่ 5 นะเราขึ้นมาจากหลุม FTX นะฮะขึ้นมาแล้วราวๆ 6 เท่าแล้วถามว่าแรงไหมก็ไม่ได้แรงอะไรนะครับ ถ้าเทียบกับก่อนๆเนาะซึ่งรอบนี้หลายๆคนน่าจะพอรู้นะครับนะว่าเราละม้ายคล้ายคลึงกับ cycle ที่ 3 เพราะว่าเป็น cycle ของทรัมป์ด้วยนะ cycle นี้ cycle ที่ 5 กับ cycle ที่ 3 เหมือนกันในเชิงของกราฟ แล้วก็ในเชิงของประธานาธิบดีด้วยนะเพื่อนๆรอบนั้นทรัมป์มานะครับซึ่งถ้าเราดูตอนนี้ก็ถือว่าใกล้เคียงนะฮะรอบตอนปี 2017 เนี่ยขึ้นมาราวๆ100 เท่าเนาะแต่เราก็ไม่ได้คาดหวังว่ารอบนี้มันจะขึ้นไป100 เท่านะถ้า100 เท่าจริงก็บ้าเลยนะเพื่อนๆอันนี้ก็ถือว่าเป็นกาวนิดหนึ่งนะแต่ถ้าเราดูนะฮะมันค่อนข้างที่จะไปตามๆกันเหมือนกันนะไม่ได้แย่อะไรนะเพื่อนถือว่ารอบนี้โหดนะหลายคนบอกว่ารอบนี้เป็น bull market ที่คนเกลียดที่สุดเพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นแสดงว่าเราถือเอาคอยเยอะนั่นแหละคือเอาคอยมันไม่ไปแต่บิตคอยเนี่ยมันซัดขึ้นมาโอ้โหเพื่อนๆ 6x แล้วนะถ้าเราเปรียบเทียบกับ bull run ที่แรงๆในตอนปี 2017 เนี่ยเวลาเดียวกันนะตอนนั้นขึ้นมาแค่ 7x เองคือไม่ได้ต่างอะไรกับ 2017 เลยอะที่แรงสุดๆนะตอนนั้นนะ สุดยอดแล้วนะจริงบิตคอยตอนนี้ต้องยอมรับว่าสุดยอดจริงๆนะฮะถึงแม้ว่า Market Size จะใหญ่ขนาดนี้แต่ยังขึ้นแรงเหมือนตอนปี 2017 อันนี้ก็ต้องสู้ฮกพี่ใหญ่บิตคอยจริงๆนะฮะ ถ้าเรา zoom in เข้าไปตอนนี้เราก็คือแบบล้อๆกันไปตามๆกันนะเนาะซึ่งตอนนี้เราก็ต้องรอดูว่ามันจะ catch up กลับขึ้นไปได้หรือเปล่าฮะ อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับแต่ก็ถือว่าหลายๆคนตัวนี้เริ่มถอดใจเนาะซึ่งถ้าเราดูมันก็เคยเกิดแบบนี้เหมือนกันนะฮะเลยเดียวว่าเส้นสีม่วงๆชมพูชมพูตรงนี้คือ cycle นี้เนาะ บางทีมันก็ต่างกันเพื่อนๆไอ้รอบตอนปี 2017 ขึ้นรอบนี้เราก็ลงมาแต่ยังไงแล้วหรือว่าที่ผ่านมาเนี่ยสีม่วงๆเนี่ยมันก็ catch up ตามกันไปได้เรื่อยๆอยู่แล้วฮะ เห็นปะ เรื่อยๆฮะ ตามหลุดตามหลุดตามได้เรื่อยๆตอนนี้ก็ยังตามอยู่นะครับซึ่งเรามองว่ามันจะเป็นเหมือนกับตอนปี 2017 ก็มีโอกาสจะตามแล้วก็ถ้าเราดูความชันนะ ดูความชันของมันนะฮะอัตราการเร่งของมันเนี่ยมันจะเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆหลังจากนี้ฮะหรือว่าเวลาที่มันจะจบรอบอะมันจะแรงขึ้นหลังจากนี้ฮะ อันนี้ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าซึ่ง หลายคนก็กังวลนะว่าพี่เข้มตอนนี้ week มัน cross ตัดลงมานะจบแล้วหรือเปล่าเพื่อนนะฮะ ก็เป็นไปได้ทุกอย่างนะครับสุดท้ายแล้วไม่มีใครรู้นะครับแต่ถ้าเราดู ในส่วนของ ตัวรอบ 2016 ถ้าเราโฟกัสว่ารอบนี้มันจะเหมือนกับรอบนี้เนาะ2016 2017 ก็คือตามอันนี้นะฮะตามเส้นนี้นะ ถ้าเราดูนะฮะ ดูฮะ2016 2017 bull run แรงๆอะนะอันนี้ time frame week นะที่หลายคนกลัวนะฮะ cross ตัดลงมาเหมือนกัน1รอบ cross ตัดลงมา2รอบ cross ตัดลงมา3รอบ cross ตัดลงมา4รอบ cross ตัดลงมา5รอบคือพูดง่ายๆเลยว่า Bitcoin dip ตอนปี 2017 dip เมื่อไหร่ก็คือ week cross ตัดลงมาเลยอ่ะคือ dip จน week MACD ตัดลงมาคือมันโหดมากเพื่อนๆนึกสภาพ 38% 38% 33% คือมันต้อง dip ขนาดเนี้ยนะฮะ ถึงจะทำให้คนหนีฮะ 1 2 3 4 5 6 5 รอบเพื่อนๆ6รอบด้วยซ้ำนะฮะ โอ้โหอ่ะก็ถือว่ารอบนี้ถ้าเราดู dip รอบนี้ถ้ามันจะขึ้นก็ไม่แย่อะไร นี่ก็ถือว่าเป็นการ dip อีกรอบหนึ่งที่เหมือนกับตอนปี 2017 หรือไม่นะนี่ก็ต้องรอลุ้นกันนะครับแล้วก็ถ้ามันจะ dip แบบนี้จริงๆก็ไม่แปลกใจอะไรเนาะถ้าเราดูในเรื่องของ range ตอนนี้ที่เราอยู่ก็อยู่ประมาณตรงนี้ ratio ประมาณตรงนี้นะฮะ ยังมี room อีกพอสมควรเหมือนกันนะครับแล้วก็ถ้าเราดู Bitcoin ROI after halving นะครับก็ถือว่าตอนนี้เราอยู่ในเส้นสีเขียวตรงนี้นะคือใน cycle ที่4นะครับ halving รอบที่4นั่นแหละนะซึ่งถ้าเราเปรียบเทียบกับรอบ2รอบก่อนอันนี้ถือว่าห่วยแตกที่สุดนะครับเลยเดียวว่าตั้งแต่ halving เนี่ย Bitcoin ขึ้นมา 1.5x นะ ถ้าเราเปรียบเทียบกับรอบที่แล้วเนี่ยตอนปี 2021 เนี่ยขึ้นมา 5.9x ถ้าเราเปรียบเทียบกับตอนปี 2017 เนี่ยขึ้นมา 2.3x นะฮะ อ่ะก็ถือว่าตอนนี้ยังมีหลายอย่างที่ต้อง catch up อยู่นะครับนะก็ต้องรอดูนะว่าจะกลับขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับนะก็ถือว่าเป็นรอบที่ตอนนี้ถ้าเราดูรอบ2021 2021 2017 รอบนี้ฮะก็ ถ้าเรามองว่ามันจะไปก็ ต้องเอาแล้วแหละเพื่อนๆหลังจากนี้นะครับหมายถึงว่าราคาบิตคอยน์มันควรจะ catch up กลับไปได้แล้วนะฮะในกรณีที่มันจะไปต่อนะครับแต่ถ้าเรามองว่าเฮ้ย พี่เอ็ม แล้วมันจะไปถึงแค่ไหนนะฮะถ้ามันจะไปอีกเนี่ยก็จริงๆถ้าเราเอาแบบ conservative นิดหนึ่งนะครับนะกาวแบบ ไม่แรงมากเนี่ยนะฮะก็ถ้าเรามองว่ามันจะเป็นเหมือนกับตอนรอบที่แล้วก็คือมันจะจบที่ราวๆประมาณสักเมษาเนาะคือรอบที่แล้วเนี่ยมันเป็นหัวสองหัวเนาะเป็น double top แบบนี้เนาะแต่ถ้าเราดูรอบตอนปี 2011 คือมันขึ้นอย่างเดียวฮะ แต่รอบเนี้ยถ้ามันจะขึ้น เหมือนอย่างแค่ตอนรอบที่แล้วเนี่ยก็คือจะขึ้นอีกตอนนี้มันผ่านมา300วันเนาะ รอบที่แล้วเนี่ยมันขึ้นถึงจุด peak ประมาณสัก338วันแสดงว่ามี bull run อีก เดือนหนึ่งเท่านั้นเองนะ ในกรณีที่มันจะเป็นเหมือนกับรอบนี้ และจบเพื่อนๆหรือถ้าเรามองในเรื่องของตัว ROI หลังจากที่ จุด peak ของ Bitcoin นะฮะ คือจุด peak Bitcoin แล้วก็ลงมาหลุมแล้วก็ไปต่อเนี่ยนะฮะ ถ้าเราดู ตอนนี้เราอยู่ใน 4-5 เนาะเราอยู่ที่ตรงนี้ฮะ ถ้าเรามองว่ามันจะเป็นเหมือนกับรอบทรัมป์เนี่ยรอบทรัมป์ที่แล้วเนี่ย ก็คือ เหลือระยะเวลาอีกประมาณตอนนี้มันผ่านมา 1,400 วันเนาะถ้ามันจะเป็นเหมือนกับตอนปี 2017 เนี่ย อีก 70 วันเท่านั้นนะตอนนี้ 1,400 วันแล้วนะครับก็คือไปอีก 1,470 วัน ถ้าเราดูแบบนี้ก็แสดงว่ารอบนี้มันมีโอกาสจะใกล้จบเหมือนกันนะฮะในอีกสัก 1-2 เดือน ถ้าเราเอาแบบไม่กาวนะฮะ อันนี้ก็ดูเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ และถ้าเราดูตอนนี้ถ้ามันขึ้นอีกหนึ่งรอบ เต็มข้ออีกหนึ่งรอบเนี่ยก็เดี๋ยวเราดูว่าจะเป็นยังไงแต่ถ้าเราดูตอนนี้เส้นค่าเฉลี่ย ใน time frame day นะฮะเส้นค่าเฉลี่ย100มันมาแตะๆแล้วนะฮะ แต่เส้นค่าเฉลี่ย100แต่ผมก็ยังมองอยู่ว่ามันก็มีโอกาสจะลงไปต่ำกว่าเส้น100ได้เหมือนกันนะ ผมว่าถ้ามันจะสวยมันน่าจะหลุด low ตรงนี้ไปเลยอันนี้ผมว่าหลายๆคนน่าจะหมดหวังไปเลยแหละ หลุด low ไปเลยนะเป็น M pattern ไปเลย หลุด low แบบนี้แล้วค่อยไป เพราะถ้าเราดูนะ มันมีโอกาสมากๆเลยนะเพื่อนๆเลยเดี๋ยวหลุดเส้นค่าเฉลี่ย100แล้วไป หลุดเส้นค่าเฉลี่ย100แล้วไปหลุดเส้นค่าเฉลี่ย100แล้วไปอันนี้หลุดเส้นค่าเฉลี่ย100แล้วไปแต่ไปไม่อยู่ก็หลุดกลับมาหลุดอีกรอบหนึ่งก็คือ ราคาที่อยู่ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย100เนี่ยเป็นราคาที่แบบโอ้โห สวยๆเลยแหละเพื่อนๆแล้วก็ถ้าเราดูในรอบ2016 2017ที่เรามองว่ามันคล้ายๆกับรอบนี้นะฮะ ถ้าเราดูนะครับหลุดเส้นค่าเฉลี่ย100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 หลุด100หลุด 100 คือถ้าหลุด 100 มันหลุดได้นะ แต่มันรีบควรที่จะรีบกลับไปอ่ะเพื่อนๆ ถ้ารอบนี้มันหลุดลงมาเต็มๆ แล้วมันกลับไปได้นี่อันนี้ผมว่าหล่อเลยแหละ แต่คือผมไม่รู้ว่าตลาดมันจะ คือตอนนี้มันหลุดมานิดนึง หลุดมาเป็นแค่หางเนาะ ผมไม่รู้มันจะลงแบบเปี้ยง flash crash แล้วไปแบบนี้เลยหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องระวังนะครับนะ ถ้ามันไปเนี่ยก็คือโอเคเราหลุดจะออกก็ออก หลุด low จะหนีก็หนีนะฮะ แต่ถ้ามันตันทะลึ่งกลับขึ้นมาได้break front wedge ตรงนี้ อันนี้ก็ต้องลุ้นกันอีกทีนึงแล้วกันว่าจะไปจริงหรือเปล่านะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นและกันหลังจากนี้นะครับ แต่ถ้าเราดูในเรื่องของตัว ROI ในแต่ละรอบเนี่ยก็ถือว่าเรายังมี room ให้ไปอีกเยอะเหมือนกันนะเพื่อนๆอย่างน้อยก็แบบ 1-2 เดือนนะฮะ แล้วก็รอบนี้ถือว่าเป็นรอบที่ยังไม่ได้ไปไหนแรงเลย สักเท่าไหร่นะครับนะถ้าเราดูเปรียบเทียบกันนะฮะถือว่าเป็นรอบที่ ยังไม่ไปเอาพูดแบบนั้นแล้วกันนะครับนะแล้วก็ในสัปดาห์นี้นะครับมีข่าวที่ค่อนข้างดีนะครับจากทางรัฐบาลทรัมป์อย่าง คุณเดวิดแซกนะครับได้ออกมาเปรยๆแล้วกันนะ hint นะฮะ ว่าอาจจะมีเรื่องดีเกิดขึ้นเร็วๆนี้เพื่อนๆซึ่งเราไม่รู้ว่าจะมีเรื่องดีอะไรนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูว่าจะมีการขับเคลื่อนตลาดได้หรือเปล่าสำหรับเรื่องดีนี้นะครับนะสำหรับ ทาง หัวหน้านะครับฝั่ง AI แล้วก็ฝั่งคริปโตของรัฐบาลทรัมป์นะครับเดวิดแซกนะนี่ก็ต้องรอลุ้นกันนะฮะว่าข่าวนี้ที่กำลังจะออกมาจะส่งผลที่ดีต่อตลาดได้หรือไม่นะครับนะอ่ะก็รอลุ้นกันแล้วกันนะเพื่อนเขาบอก big announcement on crypto เลยนะฮะ Bull of 2025กำลังจะสตาร์ทหรือเปล่าแม่นะครับกล่าวใช้ได้นะฮะก็ถือว่าถ้ามันจะไปก็ยังมี room หรือว่ายังมี ช่องให้ไปอีกเยอะเหมือนกันเพราะว่าราคายังไม่ได้ฮิตอะไรเลยนะตอนนี้ก็ถือว่า MACD week ตัดลงมาก็เดี๋ยวรอลุ้นนะว่ามันจะกลับขึ้นไปได้เมื่อไหร่นะครับนะก็ถ้ามันจะไปเนี่ยผมว่ายังไงแล้ว MACD week มันควรจะบีบตัวแล้วกลับขึ้นไปนะฮะซึ่งถ้าเราดูหลายๆครั้งตอนปี 2016 2011 ก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน ตัดลงมาแล้วบีบตัว บีบตัว บีบตัว หรือว่าใครที่แบบเฮ้ยพี่เกมผมรอบีบตัวค่อยว่ากันก็ได้ใน time frame week ซึ่งกว่า week มันจะบีบตัวก็ปาเป็น1 1 2อาทิตย์นะเพื่อนๆยังไงไม่ต้องรีบนะผมว่ารอดูสถานการณ์กันไปก่อนก็ได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับผมหวังว่ามันจะชอบแล้วก็ได้ประโยชน์นะสวัสดีวันหยุดกันด้วยนะครับนะหากใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้กันหน่อยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ